นี่เรามาถึงครับอุทยานมังกรครับถ้าไม่มาไม่ถึงที่นี่มาไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงสุพรรณนะครับเรามาถึงแล้วนี่ดู ถ้ามาไม่ถึงที่นี่ก็ไม่ถึงสุพรรณนะครับผมนี่ครับอุทยานมังกรครับ
ใครสนใจเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะครับติดต่อซื้อบัตรนะครับก็ชมทางด้านในมังกรได้เลยนะครับด้านในเป็นประวัติศาสตร์จีนนะครับย้อนหลังนะครับไป 5,000 ปี จะมีทั้งหมด 20 ห้องแสดงโดยรอบด้วยท้องมังกรนะครับใช้เวลาชมด้านในประมาณ
มาไม่ถึงที่นี่ก็ไม่มาไม่ถึงสุพรรณนะครับแต่
1 ชั่วโมงนะครับมีวิทยากรนำชมทางด้านในนะครับ
อุทยาน
ราคาบัตรท่านละ 99 บาทเท่านั้นนะครับ ปกติราคา 299 บาทนะครับวันนี้วันเด็กนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับเข้าชมฟรีนะครับคือตอนนี้เข้ารอบนี้ได้เลยนะครับ จะเปิดรอบให้เข้าชมนะครับทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ
พลังพัดเหล็กวัดเส้าหลิน
ให้ถ่ายเห็นอะไรเนี่ย
มาสิครับ ใครสนใจอยากจะ มาลองกับผมมาเลย พวกผมเยอะผมไม่กลัวมาเลย พวกผมเยอะ พวกผมเยอะ ไม่ไทยผมอยู่เส้าหลิน พวกผมเยอะดูไหมดูพวกผม นี่ มาตั้งการเส้าหลิน มาเลย นี่ เส้าหลินพวกผมเยอะ มาใครจะมาลองกับผมมาเลยได้ทั้งทั่วประเทศ
วายเขาว่า
นี่ครับเรามาไม่ถึงที่นี่ คือมาไม่ถึงสุพรรณนะครับผม สุพรรณ แกสุพรรณครับพิพิธภัณฑ์ มังกรยักษ์ นี่ครับ
อยู่ดู
ตอนนี้เราอยู่ ตลาดสุพรรณครับ พิพิธภัณฑ์มังกร มีอะไรบ้างเอ่ย น่าสนใจดู เอามีหมวกด้วย อืม หลังมีอะไรเอ่ย ว้าว รถ ข้าวหลาม อ๋อ ตลาดนัดนะ เดี๋ยวไปคุยกับน้องเขาหน่อยว่าอยู่ที่นี่เหนื่อยไหม น้องมาทำงานที่นี่เหนื่อยไหม ทำงานที่นี่เหนื่อยไหมมายืนต้อนรับอยู่เนี่ย เหนื่อยหรือเปล่า ไม่ตอบ เหนื่อยไหมถามน้องผู้หญิงเนี้ย มายืนทำงานที่นี่เหนื่อยไหมเอ่ยเหนื่อยไหม เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่ตอบแต่ว่าไม่เหนื่อยนะ โอ้ลมเย็นมาก อ๋อมีน้ำจะกินน้ำเปล่า ว้าวว้าวว้าว สะพานข้าม
นะครับ ไม่มีแบงค์ย่อยแลกได้นะครับ
โอ้ยอด
นะครับ ครบรอบนะครับเฉลี่ยนะครับย้อนหลังไปเมื่อปลายปีนะครับ จากที่เรียนรู้ เริ่มได้ประมาณ1 ชั่วโมง
ระฆังยักษ์ด้วยเนี่ย ใหญ่มาก โอ้ โคตรใหญ่ ระฆังยักษ์โคตรใหญ่โอ้ ใหญ่มาก โอ้ แล้วสุพรรณก็เมืองสุพรรณครับผม ระฆังยักษ์ ใหญ่มากครับ โอ้มังกรยักษ์ ดูแต่ละองค์แต่ละองค์นะครับผม มีเทพอะไรมั่ง จบสุดท้ายที่ เจ้าแม่กวนอิมครับผม เจ้าแม่กวนอิม โอ้โห บรรยากาศสุดยอดบรรยากาศสุดยอดเลยเอ้ย โอ้ยลมพัดเย็น โอ้ยยอด โอ้ยพัน สุดยอด โหสุดยอดเลยครับ ถ้ามาไม่ถึงที่นี่ก็มาไม่ถึงสุพรรณนะครับต้องมาให้ถึงนะครับผม พิพิธภัณฑ์มังกรครับ นี่สุดยอด โอ้พระเจ้ามันใหญ่มาก มาครั้งแรกครับผม ถ้ามาไม่ถึงที่นี่ก็มาไม่ถึงสุพรรณนะครับผม พิพิธภัณฑ์มังกรนะผมนี่เข้าไปดูได้เข้าบัตรประมาณ90 บาทครับผม ข้างในก็มีอะไรบ้าง ต้องเข้าไปดูติดตามดูนะครับ พิพิธภัณฑ์มังกรครับ มังกรยักษ์เลยละของสุพรรณบุรี ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผม เป็นสิริมงคลครับ มาที่นี่เป็นสิริมงคล มั่งคั่งปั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 งครับผม สิงห์ครับสิงห์ นี่ครับสิงห์ครับ สิงห์กำลังมีข่าวประเด็นนะครับปัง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 
เด็กๆในชมด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ สามารถเข้ามาซื้อบัตรที่หน้าเด็กมังกรได้เลยค่ะ ตอนนี้เราลดราคาเหลือเพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้นจากปกติราคา 299 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบเข้าชมฟรี ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นวันเด็กนะคะ เด็กอายุไม่เกิน 12 ปีเข้าชมฟรีนะคะ
เอ้ยเพิ่งปิดนะเดี๋ยวถ่ายทอดต่อ ก็ได้เลย วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ข้างบนนะครับวิวที่สวยข้างบนของพิพิธภัณฑ์มังกรครับผม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมก็จะถ่ายพาไปเที่ยวที่ไหนกดติดตามด้วยครับผม